สวัสดีค่ะ ที่เห็นอุ้มป๋าอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือคุณแม่ซูซี่นะคะ แห่งร้านขนมจีนขอหวยนะคะ รามอินทราหกสิบห้า ค่ะ อันนี้นะคะ ไปกันที่ไหนคะลูก
ไปกองสลากค่ะ
ค่ะ คุณแม่ขึ้นไปรับรางวัลที่เท่าไหร่คะ
รางวัลที่สี่ค่ะ
โอ้โห มากมายที่สุด รางวัลที่สี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะพาป๋าขึ้นไปรับด้วยนะคะ เดี๋ยวสักพักจะเห็นนะคะว่ารับมาเป็นเช็คนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาไม่ได้ให้ถ่ายทำนะคะ ก็เลยถ่ายแต่นอกข้างนอก นี่กำลังเดินขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เดินขึ้นไปรับเช็คนะคะ รางวัลที่สี่นะคะ นี่เลยค่ะ ก่อนเข้าไปก็เอ็กท่าถ่ายรูป อันนี้จะเขียนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ ถูกจริงๆนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ นี่บอดี้การ์ดป๋านะคะ นี่ค่ะดูป๋ามองสิคะ เอารางวัลที่สี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งให้ชมพู อันแน่อันแน่มากมายที่สุด วันนี้วันอะไรคะเนี่ย
วันศุกร์ค่ะ
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นวันศุกร์คะลูก
เพราะว่าป๋าสะพายชาแนลค่ะ
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ มากมายที่สุดนะคะ อันนี้รับเช็คมาแล้ว เห็นเช็คที่ป๋าไหมคะ นี่ค่ะ รับเช็คมาแล้วนะคะ แล้วงวดหน้านะคะ ก็จะพาชมอีกนะคะว่าใครอุ้มป๋าไปที่รังไปรับเงินอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย